เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันเลยครับคุณลูกค้านี่เป็นถนนสายหลักเลยนะครับสี่เลนนะครับของเอ่อจังหวัดชัยนาทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับคุณลูกค้า เราเริ่มต้นจากตรงนี้กันเลยนะครับ เป็นสวนส้มโอนะครับใครที่ชอบเรื่องการค้าขายนะคือเจ้าของเดิมเนี่ยเขาขายก๋วยเตี๋ยวด้วยขายอาหารตามสั่งด้วยครับคือคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับดูบรรยากาศกันเนาะดูภายในร้านกันนิดหนึ่งเดี๋ยวพี่ต้นจะพาไปดูเลย นะครับ เดี๋ยวเรามาดูคลิปเร็วๆกันนะครับบรรยากาศสวยงามครับร่มรื่นนะฮะโหเต็มพื้นที่เลยสวนส้มโอนะครับ เนี่ย เราดูร้านค้ากันก่อนครับคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับนี่คือบรรยากาศของร้านค้านะครับเนาะเจ้าของยังขายกันอยู่เป็นปกติเลยครับคุณลูกค้า ติดถนนลาดยางเลยเหมาะทำเลเรื่องธุรกิจนะครับหรือว่าบ้านสวนนะครับเดี๋ยวพี่ต้นจะพาไปชมกันครับคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับเนาะเดี๋ยวบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับเจ้าของก็ทำไว้อย่างดีเลยล่ะ เนาะสวยงาม นะครับ เป็นสวนส้มโอนะครับ เป็นสวนส้มโอที่ต้องบอกว่าโอ้โหลูกกำลังออกเลยนี่เป็นมะกอกน้ำครับคือคุณลูกค้าทุกท่านนะครับมีต้นมะยมเนี่ย มีคลองไส้ไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วมีฝรั่ง นะครับนี่บรรยากาศของสวนเลยเดี๋ยวพี่ต้นขออนุญาตคือให้ดูเลยนะครับครับ สำหรับใครที่เบื่อนะครับที่ใช้ชีวิตอยู่ใน เมืองหลวงนานๆอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วบอกว่าอยากจะได้สวนสวยๆสักหนึ่งสวนเนี่ย แปลงนี้เลยจ้าคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านโอ้โห สวยนะของดีๆทั้งนั้นเลยเนี่ยพี่ต้นมาให้ดูเลยนะครับมีคลองไส้ไก่ข้างในก็เป็นสวนส้มโอล้วนๆเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ ส้มโอเนี่ยกำลังเริ่มออกผลครับคุณลูกค้าที่ทุกท่านนะครับมาดูกันเลยเนี่ยเนาะพี่ต้นให้ดูเลยมีของไส้ไก่สวยๆกับบรรยากาศเลย คลิปเรียวๆยาวๆกันไปเลยจ้าคุณลูกค้าจ๋าเจ้าของดูแลยังดีมีน้ำตลอดเลยนะครับ อยู่ใน พื้นที่ทั้งหมดหกไร่ครับคุณลูกค้านะครับ ส้มโอกำลังมีลูกสวยๆเลยพี่ต้นขออนุญาตให้ดูกันเนาะ เนี่ย สวยๆเลยนะครับ ไปเราไปดูกันต่อเดินกันไปเร็วๆเลย นะครับเนี่ย เจ้าของก็ทำทางมานะครับ เข้าออกก็สะดวกสบายจ้าคุณลูกค้าจ๋าเป็นแปลงสี่เหลี่ยมเลยนะครับ อยู่ในส่วนของ อำเภอหันคานะครับจังหวัดชัยนาทครับคุณลูกค้า ข้างหน้าแปลงก็โอ้โห รถวิ่งตลอดเวลาเลยนะครับเหมาะสำหรับค้าขายทำธุรกิจด้วยนะครับเนี่ย สวยสวยส้มโอเนาะมีมาให้ดูกันเลยกำลังมีผลผลิตเลยจ้าคุณลูกค้าจ๋านะครับ ถามกันไหมบอกว่าเฮ้ยพี่ต้นจ๋าแปลงส้มโอตัวนี้ก็พันธุ์อะไรนะฮะ พันธุ์ขาวแตงกวาครับคุณลูกค้านะครับแล้วก็มีมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะครับ มีมะม่วงครับคุณลูกค้าเนี่ยบรรยากาศที่พี่ต้นให้ดูกันข้างหลังก็จะมีบ่อน้ำอีกหนึ่งบ่อจ้ะเจ้าของไว้เลี้ยงปลา นะครับ สวยไหมอ่ะสวยจริงๆเนาะพี่ต้นบอกไว้เลยครับแปลงนี้ใครได้เป็นเจ้าของเนี่ยเจ้าของตัดใจขายราคาพิเศษสุดด้วยจากเจ้าของโดยตรงเดี๋ยวเราค่อยคุยกันนะฮะ เจ้าของดูแลยังดี รอบคันบ่อนะครับนี่ละมุดจะคุณลูกค้าดูละมุดซะก่อน <laughs> พี่ต้นบอกแล้วว่าหาไม่ได้แล้วสำหรับสวยๆแบบนี้นะครับอยู่ในส่วนของ อำเภอหันคา นะครับจังหวัดชัยนาทนั่นเองจ้า โอ้โหคลิปบรรยากาศพี่ต้นบอกเลยเนี่ย บรรยากาศแปลงที่ดินโดยทั่วไปเนาะพี่ต้นก็ให้เห็นกันเลยนี่เป็นทุ่งนานะครับแถบโน้นก็จะเป็นโรงสีข้าวต่างๆเยอะแยะนะฮะ อยู่ในชุมชนไฟฟ้าประปาก็สะดวกสบายกันทั้งหมดครับคุณลูกค้าเนี่ย นี่ต้นมะขาม <laughs> นะครับ ออยู่สวนส้มโอเนี่ยพี่ต้นแจ้งไว้เจ้าของแจ้งไว้เลยนะครับว่าอยู่ในพื้นที่ประมาณสองไร่กว่าๆจ้าครับคุณลูกค้า ข้างหลังก็จะทำนาคือได้อีกก็เนื้อที่ก็ประมาณ สี่ไร่นะครับคือคุณลูกค้าเดี๋ยวพี่ต้นชี้ให้ดูกันเลยนะครับเนี่ย มีทางเข้าถนนทำที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณลูกค้าบรรยากาศลมพัดเย็นๆเลยนะฮะ บรรยากาศก็ร่มรื่นเนาะพี่ต้นพาไปดูกันให้เห็นๆเลยนะครับเป็นแปลงสี่เหลี่ยมเลยครับคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับ เนี่ยมาเดินข้างหลังดูพี่ต้นขอให้ดูข้างหลังเนาะเนี่ย ราคาพิเศษสุดจากเจ้าของโดยตรงครับคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับสวนส้มโอพร้อมแปลงที่นาหกไร่นะครับ ราคาพิเศษสุดเลยครับ สี่ล้านห้าแสนบาทถ้วนครับ ติดต่อสอบถามรายละเอียดที่เบอร์โทรศัพท์ของพี่ต้นชวนชิมนะฮะศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สี่ เก้า ห้า นะครับทุกไร่นะฮะทุกแปลงที่พี่ต้นรีวิวตรงนี้ สามารถเจอกับเจ้าของได้โดยตรงนะฮะพี่ต้นขออนุญาตแจ้งไว้เลยเนาะบรรยากาศที่คุณลูกค้าได้เห็นอยู่ตรงนี้คือบรรยากาศ ไลฟ์สดกันแบบ นะคลิปสดกันแบบเรียวๆกันไปเลยจะได้เห็นกันนะครับว่าเฮ้ยแปลงที่ดินนะแปลงนี้มันสวยจริงไหมอยู่ติดถนนใหญ่จริงไหมรถวิ่งสวนกันอยู่ตลอดเวลานะครับยังไงพี่ต้นฝากกันไว้ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด แปด ศูนย์ สอง สี่ เก้า ห้า พี่ต้นชวนชิมรับประกันคุณภาพของดีจังหวัดชัยนาทครับสวัสดีครับ